สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตนัดป้าอ้อยมาคุยกัน ป้าอ้อยมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักที่สุดเลย
ป ป้าโอ๊ตได้ยินเสียงเปล่า ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะ
อือ เออ เหมือนเหมือนว่ากดไมโครโฟนแล้วมันไม่ขึ้นก็เลย
ได้ยิน ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
คนดูช่องเราน้อย เราเน้นเม้าท์มอย <chuckles> แล้วเรา
<chuckles>
ให้ เน้นให้เขาฟังทีหลัง
คอม
<chuckles> แต่ว่าเสียงสุ เสียง ส ดัง ๆ
ป้าโอ๊ตเป็นไง สบายดีไหมคะวันนี้
สบายดีค่ะ ยังไม่หายเหนื่อยจากเที่ยวเลย
<chuckles> ไปถึงไหนมา
ก็อยู่ Palm Springs แหละค่ะ แต่ว่ามันร้อน แล้วแนว
เออใช่
แนวโอ๊ตเที่ยว แนวโอ๊ตเที่ยวต้องเดิน hiking ไง
อือ ๆ
แล้วมันร้อน <chuckles>
อืม กลางวันแดดเปรี้ยงนี่ร้อนมาก เมื่อวานป้าอ้อยก็ไปเข้าป่ามา ใส่เสื้อโคตเข้าไปด้วย
ค่ะ
ลุงบอก "ยูจำเป็นต้องเอาเสื้อโคตไปไหม" บอก "ก็มันหนาวอะ
ไม่บ้านเราอะ
" อืม
บ้านเราอะ คือแถบ แถบของป้าอ้อยกับ
อืม
กับโอ๊ตเนี่ยนะเราเรียกเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อืม อืม
เรียกป้า ๆ แล้วบางทีก็นึกถึงน้องหลายคนน่ะ เขาทัก
อืม
ไม่เห็นจะแก่เลยป้าอยู่นั่นแหละ คือเราติดป้า
อืม
เพราะเรามีหลาน
เออแต่ป้า แต่แต่ป้าอ้อยแก่แล้วจริง
แต่ของคุณโอ๊ต
ๆ นะ หกสิบสาม แล้วถือว่าเฮ้ยสมัยเรา
ไม่เป็นไร มี มี มีนักเรียนเขาแก่กว่าโอ๊ตอีกนะ ก็เรียกเขาว่าพี่ เขาเคยเป็น แต่เขาไม่เป็นแล้ว เขาไม่ได้เรียนกับโอ๊ตนานแล้ว เขาเป็นนักเรียนสอนภาษาอังกฤษ
อืม
เขาบอกว่า
อืม
"ครูโอ๊ต" เขาบอกเขาไม่ให้ใครเรียกครูเลยนะ เพราะโอ๊ตอะไม่ได้จบครู
อืม
โอ๊ตไม่ได้ qualify ตัวเองไง
อืม
โอ๊ตก็เลยบอก
อืม
เออ คือไม่ต้องเรียกโอ๊ตหรอกว่าครูหรอก เรียกเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ได้ เหมือนแบบเรา เรามาช่วย ๆ กันแนะนำ งี้ เขาบอกไม่ได้
อืม
ใครสอนที่เป็นครูหมด เขาเรียกครูโอ๊ต
อืม
ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าชื่อเฉย ๆ นะ <chuckles> ไม่อยากเรียกว่าเป็นพี่
<chuckles>
ให้เรียกชื่อเฉย ๆ
อืม
<chuckles> ก็เลยได้
<chuckles>
ก็บอกอ้อยกับโอ๊ตนะจ๊ะ อ้อย อ้อยกับโอ๊ต
ได้ๆ เออเพราะบางทีบาง
รุ่นเดียวกัน
บางคนเราก็ไม่รู้เขาอายุเท่าไรอะเนาะ เราก็มีความรู้สึก่เขาหน้าอ๊อนอ่อนนะ
ใช
เขาเข้ามาเขาก็มาเรียกตัวเองว่า พี่ ๆ ๆ เราก็ไม่กล้าบอกเขา <laughs> อืม
ใช่ ก็โอ๊ตอะเจอเยอะมาก น้องๆ
อืม
เนี่ยเรียกน้องโอ๊ต น้องเขาเรียกเองเราก็
อืมอืม
ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่เขาแล้วกัน แล้วเราก็เจอคนไทย เราก็ไม่ เดาไม่ถูก คือหลายคนน่ะเขาไม่ได้แทนตัวกับเรา
อืม
เราก็เรียกแบบฝรั่งไง ก็เรียกชื่อ แล้วก็
อืม อืม
มีบางคนน่ะเขาก็มาทัก เขาบอกเรียกชื่อเฉย
อืม
ๆ เนี่ยโอ๊ตรู้ไหมว่าเขาอายุเท่าไร บอก
อืม
ก็ไม่น่าจะแก่มากหรือเปล่า เขาก็บอกเขาอะอายุเท่าพี่คนนี้แล้วนะ
อืม
อย่างเงี้ย บอกอ้าว
อืม
เหรอ แล้วจะให้เรียกพี่เหรอ เขาบอก "เรียกพี่ดีกว่าเหมือนไทย" แรก ๆ อะ
อืม
โอ๊ตก็รู้สึกขัดใจ
อืม
เรียกมาตั้งหลายปีแล้ว ไม่
อืม
<tsk> ไม่ชินปากไง ก็ยังเรียกไม่ได้ไง
อืม
พอนานๆ
อืม
เข้า อะ อยากให้เรียกก็เรียก ก็เรียกใครอยากเป็นพี่ก็ไปเถอะ
อืม
เดี๋ยวเรียกให้หมดเลย <chuckles>
เออ เพราะบางคนเขาก็โอเคนะ เพราะว่าเขามีความรู้สึก อื้อฮือ ฉันหน้าอ่อนกว่าแกอีก มาเรียกฉันว่าพี่ แต่บางคนเขาก็มีความรู้สึก
<chuckles> จริง
เฮ้ย ทำไมไม่มีความเป็นไทยเลยวะ
อาวุโส
เออเรา
ใช
เราอาวุโสแล้วมาเรียกชื่อเราเฉย
่
ๆ อะไรอย่าง เงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้นะคะที่ชวนคุณอ้อย <chuckles> เรียกคุณอ้อยอีกแล้ว คือเป็นคนพอทำวิดีโอแล้วจะเป็นคนมี
อืม อืม
ความเกรงใจและ
อืม
มารยาทเยอะ โดยปกติไม่ได้เป็นคนมีมารยาทนะ เดี๋ยวขอขอเล่าเม้าท์มอยก่อนที่จะเข้าเรื่อง
<chuckles> ได้ได้เลย
ตอน
เป็นการคุยกัน
ย้อนย้อนยุค ย้อนยุค ย้อนสมัยไปเลยนะ โอ๊ตอะ
อืม
เรียนประถมอยู่ที่สุโขทัย ต่างจังหวัด เป็นเด็กเทพตั้งแต่เกิดนะ
อืม
แต่คือพ่อแม่เนี่ยก็เลิกกัน
อืม
หย่ากันเลย
อือฮึ
ตั้งแต่เด็ก ๆ เหมือนกันยังไม่ สิบ ขวบ เขาก็จะแย่งลูกกัน
อืม
แล้วก็มีช่วงที่ได้อยู่กับพ่อ พ่อก็มีแม่ใหม่
อืม
แต่แม่ใหม่เขาใจดีมากนะ แต่เขาเพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้ว
อืม อืม
เขาก็เอาโอ๊ตเนี่ยไปเรียนที่ต่างจังหวัดกับแม่ใหม่เนี่ยอยู่
อืม
สอง ปี คือเรียนอยู่กับย่ากับปู่ย้าย แล้วก็เขาก็เอามาเรียนมัธยมต้นที่กรุงเทพ Bangkok แล้วก็มีเด็กนักเรียนย้ายเข้ามาตอนช่วง
อืม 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 อืม
ม. สาม แล้วโอ๊ตอะจะอยู่ห้องเก่ง
อืม
แล้วคนที่เข้ามาเขาก็เก๊งเก่งแล้ว เขาเรียกเพื่อนนักเรียนทุกคนเลยว่าคุณ
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะเราก็แบบ
อืม
ฮะ
อืม
เราเรียกกับเพื่อนๆเรา
เออเด็กกรุงเทพบางคนก็เรียกคุณกัน
ไม่ แล้วเราเรียกกับเพื่อน ๆ เราอยู่กรุงเทพมาตั้ง สองสาม ปีแล้วไง แล้วคนนี้เขามาตอน
อืม
ม. สาม
อืม
ไม่มีใครเรียกคุณกับเพื่อนเลย ร เรา เราก็พูดกัน เฮ้ย เขาเรียกเพื่อนว่าคุณ เขาเรียก เขาเรียกเธอว่าคุณ เขาเรียกเราว่าคุณด้วย อย่างเงี้ย โอ๊ตไม่เคยพูดกูมึงเลยนะ
อืม
เพิ่งจะมาพูดตอนอยู่อเมริกาเนี่ย
อืม
เพราะว่าคุยกับเพื่อนผู้ชายบางคนที่เป็นนักเรียน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยให้เขาสนม
อืม
เออ ก็ไปสัมภาษณ์เขาว่า "
อืม
เธอ ๆ ฉันสงสัยอะ ทำไมเธอต้องเรียกเพื่อน ๆ ว่าคุณด้วย?"
อืม
คือนางอะ แต่ตอนนี้นางเป็น นางเป็นหมอ นะ
อืม
<chuckles> เดี๋ยวเผื่อ เผื่อนาง บังเอิญได้ผ่านมา คือนางอะเป็นหมอ
อืม
นางเมื่อก่อนอะ นางบอกว่าก่อนจะย้ายมาอยู่โรงเรียนที่เราเรียนอะเป็นโรงเรียนสหศึกษา คือผู้หญิงผู้ชายปนกัน
อืม
ใช่ไหม นางอยู่โรงเรียนประจำสตรีมาก่อน แล้วในโรงเรียนน่ะ
อืม
คือเขาก็สอนมารยาท
อืม
เขาต้องเรียกคุณ บอก โอ้โฮ เว้ย <chuckles> แล้วโอ๊ตอะไม่เคยเรียกใครว่าคุณเลยจน
อืม เออ ถ้าเป็นโรงเรียนพวก
<unintelligible>
เอ่อ แบบจิตรลดา หรือโรงรัว โรงเรียนไฮโซอะ เขาก็จะแบบเนี้ย ลูกอ้อยก็เค่ย
ใช
อ้อยส่งลูกไปอยู่โรงเรียนประจำเหมือนกัน แต่มึงมาพาโวย <chuckles>
เออ แต่โอ๊ตอะไม่เคยพูดคำหยาบ
อืม
เพราะว่าที่บ้าน
อืม
ที่บ้านคือสอน แต่เราก็ไม่ได้
อืม
เราอะไม่ได้เรียกเพื่อนว่าคุณ แต่เราอะถูกสอน
เออ อืม
ไม่เชิงถูกสอนนะ อย่างเช่น คำว่ามัน
อืม
คำว่าเออ คำอา คือที่บ้านห้ามเลยอะ แต่นี่พอมาพูดบางครั้งเราก็
อืม
เฮ้ย พูดมัน คนอื่นเขาก็พูดเยอะ แต่เรามีความรู้สึกว่าพูดเป็นคำที่ไม่
อืม มันอยู่ในกลุ่มด้วย มันอยู่กลุ่มที่เราอยู่
สุภาพ
อยู่กับใคร ใช่ไหม อืม
<chuckles> ไม่ได้รวยนะที่บ้านน่ะ แต่ แต่เอา เอาแบบคุณปู่คุณย่า อย่างเงี้ย เขาอยู่ครอบครัวผู้ดีเนี่ย คือถูกสอนให้เรียกคุณพ่อ
อืม อืม
คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า แต่อยู่บ้านนะไม่ได้เรียกใครว่าคุณ
อืม
ๆนะแต่เวลาเรียกกับคนอื่น
อืม
แล้วได้ยินปู่เนี่ยกับย่าเนี่ย
อืม
เขาเรียกคุณกันมาตั้งแต่เด็กเลย คุณปู่โอ๊ตอะชื่อชื่อเสถียร
เออ เราอยู่สังคมกับเขา มันก็เป็นไง
ใช่ แล้วเขาก็จะเรียกคุณเถียน ย่าอ๊อเขาชื่อ เขาชื่อจริงกับชื่อเล่นคนละอัน แต่เขาเรียกวีม เขาเรียกคุณวีม แล้วเวลาไปครอบครัวบ้านของปู่ย่า
อืม
อย่างเงี้ย ที่เป็นแบบพี่น้องกันน่ะ
อืม
เขาเรียกคุณ ๆ ๆ กันหมด เราก็ต้องคุณแบบ <chuckles> พี่อ้อย
อืม อืม
<chuckles>
อืม
คลานเข่าอะ ประมาณนั้นแหละ
อืม
เดินผ่านผู้ใหญ่ต้องคลานเข่า อะไรทำนองเนี้ย จริง ๆ เรา เราไม่ได้เป็นคน
บาง บางบ้านเขาก็อย่างงั้น ไม่ต้องว่าบ้านแหม เป็นผู้ดีไม่ผู้ดีหรอก ผู้ดีบางบ้านเขาก็เดินเอาตีนเขี่ยกัน งี้ก็มี <chuckles>
นั่งพื้น นั่งพื้นกินข้าวนะ
อืม
ใช้ช้อนส้อม
อืม
โอ๊ตอะเคยฟังนะ
อืม
ถ้าใครจะพูดถึง อ่า เข้า วกเข้าเมียฝรั่งนะ ไม่ได้บุลลี
อืม
ไม่ได้ว่าดิฉันดีกว่าใครนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณอ้อย
อืม
หรือคุณพี่อ้อย อ้อยเฉย
อืม
ๆ เพื่อนกัน <chuckles> ดีกว่าใครไม่ใช่
อืม
แต่เราอะไปฟัง ไปฟังเมียฝรั่งเนี่ย อะ ก็เป็นสาวต่างจังหวัด เขาเรียนจบปริญญาตรีหรือไม่จบสักอย่างเนี่ย
อืม
แต่เขาอะเรียนปริญญาตรี
อืม
แต่จำรายละเอียดไม่ได้แล้วเขาเล่าว่า
อืม อืม
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเป็นวันครบรอบอะไรกับสามีฝรั่งเขาเนี่ยแหละ แล้วก็ฝรั่งสามีก็พาไปกินร้านอาหาร
อืม
ไปกินสเต็ก
อืม
กินอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอะใช้ช้อนส้อมไม่เป็น
อืม อืม
แต่เราอะใช้ช้อนส้อมตั้งแต่เกิด แล้วบางคนก็มา
อืม
ฟัง แบบ แหม ทำเป็นแบบ
อืม
คือเขาไม่ได้ว่าเราดัดจริตนะ เขาว่าว่าเราอะดีกว่าคนอื่น
อืม
แล้วไปว่าคน อื่น อ้าว กูซวย
อืม อืม
<chuckles>
อืม ก็ อ้อยก็ไม่ถนัด อ้อยก็ไม่ถนัดนะโอ๊ต อยู่ที่นี่แบบเห็นคุณลุงกินอะไรใช้ส้อมอย่างเดียว เฮ้ย กินเข้าไปได้ไงวะ
ค่ะ
เราต้อง สอง อัน ทั้งช้อนด้วยส้อมด้วย
ค่ะ
เราถึงจะถนัด
อา
แต่ถ้าเป็นส้อมอันเดียว
เราจะไม่ถนัดมีด
อืม
อา แต่เราจะไม่ถนัดใช้มีด เพราะว่าเราจะคุ้นแค่ช้อนกับส้อม
อืม
เราไม่ได้ใช้มีดเนาะ
อืม
อืม โอ๊ย มัน มันหลายอย่างเอาไว้ ถ้าอยากฟัง เอ่อ เดี๋ยวไว้จะชวนอ้อย <chuckles> เพื่อนอ้อย <chuckles> เอาไว้มาคุยอะไรกันใน
อืม เออ ๆ ๆ
ในแนวที่คือ
อืม
โอเค เรามีสามีฝรั่ง ใครจะเรียกเมียฝรั่งอะไรก็แล้วแต่แหละ
อืม อืม
เคยทำวิดีโอไว้
อือๆ
สองสาม ครั้งเหมือนกันว่า เราอะ ส่วนตัวแล้วอะไม่ชอบคำว่าเมียฝรั่ง เพราะว่ายังมีความโบราณ เรื่องราวตั้งแต่ในอดีตแบบเมียฝรั่งคือผู้หญิงที่แป๊บ
อืม อืม
ๆ แล้วพอ
อืม
ผู้ชายกลับก็ ไม่ได้เป็นเมียตัวตนอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยมีความคิดตรงนั้น อุ๊ย กว่าจะมาเปิดช่องปิด ๆ เปิด ๆ ทำใจตั้งนาน อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อา งั้นเข้าเรื่อง เริ่ม เริ่มเข้าเรื่องแล้วนะ
โอเค
คน คนดูไม่สนไง ไม่สนคนดู สนคุย <laughs>
<chuckles> อืม
มี สอง คน ขอบคุณนะคะ ไม่รู้ใครนะ